เอ้ยเขาเด็ดกันยังไงเหรอ
เอาไว้ เอาขี้ดินใส่
โอเคเอาขี้ดินใส่
บักทั่วดิน
<laughs> พ่อบอก
บักทะเลนแล้วเด็กเก็บเป็นมาแม่
พ่อบอกเองนะ มันขูดขูดนี่ว่าเป็นยังเนาะ มามามาเฮ็ดซอยกัน
พูดเบิดเลยบ่
บอก
ไม่หลับลงไม่เรื่องแล้วก็ คุณสิเอาไปว่าของ
ว่าไอ้แม่ขายรถ
ไม่ขาย
ไปตามแถว เนี่ยเข้าไป
ต้ม ต้มให้ปูกินน้ำนะ
เอาไปก็เอาไปที่แล้วไง
แม่เก็บเลยเดี๋ยวแม่ไปเก็บต้มปลา
เออให้แม่ไปหากินแซวฝุ่นซื้อมาให้กินแล้ว
กินแล้ว
กินแล้วบ่
ไปไว้เอาไม่แม่
อุ้ยข้างล่างสวยมาก
มันสีง่าย
บ่เจริญ
ตรงๆอยู่
ไม่โลกไม่ใช่ค่ะ
เฮ้ย เตรียมเด้อฉันบ่ใส่อันนั้นเตรียมกินหมด
นี่ยัง
ใส่ปูนขาวใส่หยัง
อันนี้ไม่ได้ใส่ได้
ใส่ข่อยห้อยใส่หมดทุกกล่อง
สรุปใจให้หมดใจ
มันคือขาวดีแท้มันขาวยังมาใส่ปูนขาวบ่
ดินดิน
ทำให้ดินมันผ่า
มันอยู่ที่ดิน
ตัวเชื่อผ่า เตรียมดินเตรียมหยัง
พ่อคือรู้ว่าต้องใส่
ดินมันสีขาว
ใส่ดิน อันว่าใส่
ก็ดินมันมีเชื้อโรคไง
มาเด็ด
สะอาดเนี่ย
เอาคนบ่เคยเฮ็ด
มันไงวะติดติดติดลงมาได้เลย
แม่ตา
ที่บอกเอาดินใส่จังได้หลาย
พูดทีเดียวเลยบ่ได้วะ
อันนี้ ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ต้องใส่
ต้องไปต้มที่หลัง
โอ้เดี๋ยวมันก็เก็บมือตัวจ้ะ
แต่ให้นิดหน่อยพวกเห็ดใส่เห็ด ขันเอา
ไก่เขาก็เอาเบิดเลย เอาไก่กินตอกกินไก่
อันลุ่มบวมเนี่ยมันเน่าเลย
ขาเสือขาเน่า
หน่อยๆคือแต่เสียดายแต่มันกำลังสิใหญ่เลยนี่
เฮ้ย
มันเบิดกำหนดมันแล้วลูก
สัญญาหน้าทุกนี่ก็เล่าวงหากัน
แล้ว
พวกนี้แห้งหมดเลยนี่
เราไปนี่
เกินกำหนดแล้วพวกนี้
เอา ไปหาข้าวเดี๋ยวเจ้าก็ไปเฮ็ดรถเนาะ
มีอันนั้นที่ปลูกแบบ ปลูกแล้วส่งต่างประเทศแต่แถวบ้านเราน่าจะปลูกไม่ได้ บอกเขาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
เฮ้ยพ่อ
เอาไปให้ปู่เบิ่ง วันนี้หนูเด็ดกับมือเลย
แม่มันห่าวเนาะ ห่าวแล้วมันก็มาลูดออกทีหลัง มันห่าวขี้ดินใส่บ่
มันบ่ต้อง มันถืกน้ำจะไปทางไกล มันสิดัง
ผู้ใดเอาต้นมันมาเนี่ย
เออ เฮาก็ว่าเฮ็ดนี่เป็นปุ๋ยดีเด้อลูก มันเต็มดีอยู่แม่นบ่
ไอ้ ไอ้
เต็มอยู่
จุนเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปอยู่นี่นะ ไอ้จะไปซื้อไฟหรือเปล่า ไอ้
มันบ่แบบมันเต็มดีอยู่
ไอ้ถ้าไม่ทำอะไรมาเด็ดบักถั่วช่วยกัน ถ้าไม่ได้ทำอะไรมาเด็ดบักถั่วช่วยกัน
นี่แม่ในถังนี่
ใช่ เอาเก้าอี้มาด้วย
เก้าอี้นั่งกระตั้มมานั่งเดี๋ยวมา ตัวแล้วปวดขาผมเด้
แล้วแบบเลิกไปซื้อไปเฮ็ดปัก เดี๋ยวมันนานเกินไป เดี๋ยวมันเมมเต็ม เอ้า ล่าสุดก็บ่ได้เธอได้ครั้งหนึ่ง